สวัสดีนักลงทุนและสมาชิกทุกท่านวันนี้มาพบกับผมทัช บอลล้มโต๊ะอีกเช่นเคยนะในวันจันทร์ที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2566 นะใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัช บอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและก่อนที่เราจะมาวิเคราะห์บอลในวันนี้นะครับเรามาสรุปผลบอลในคู่เมื่อคืนกันก่อนนะที่ทัดให้ไปทั้งหมด 5 คู่ด้วยกันนะฮะในคู่ที่1นะฮะจะเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบเจอกับไบรตันนะฮะในคู่นี้ก็สุดมันกันไปเลยนะครับจบ 90 นาทีก็ยังไม่มีใครทำประตูได้นะและต่อเวลากันไปจนถึง 120 นาทีและก็ยังไม่มีใครทำประตูได้อีกเช่นเคยนะก็ต้องมาตัดสินกันที่จุดโทษนะและจุดโทษนะครับก็จะเป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะที่คมกว่าไบรตันนะก็ชนะไปที่7 ประตูต่อ 6 ประตูนะก็ถือว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้นะครับผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงนะฮะก็ขอยินดีและแสดงความยินดีให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับส่วนคู่ที่2นะจะเป็นนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ทีมเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับก็ไม่รู้ว่านิวคาสเซิลนะไปโกรธใครมาก็ไม่รู้นะครับครึ่งแรกก็ซัดให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปทั้งหมด5-0นะและครึ่งหลังก็ซัดเพิ่มมาอีก1ลูกนะเป็น6-1นะก็ ในคู่นี้นะครับก็พลาดให้กับนิวคาสเซิลไปนะยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับก็ต้องขอกราบโทษและกราบอภัยกับนักลงทุนจริงๆนะส่วนคู่ที่3นะฮะเป็นบอร์นมัธเปิดบ้านพบเจอกับเวสต์แฮมนะฮะในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับผลปรากฏว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะสามารถทำกำไรที่เราวิเคราะห์ไว้ในหน้าช่อง YouTube นี้ได้นะครับก็จะเป็นเวสต์แฮมที่ออกไปเก็บชัยชนะจากบอร์นมัธที่4-0นะก็ไม่รู้ว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ไปโกรธใครมาเหมือนกันนะก็ถือว่าเด็ดพอสมควรนะครับในค่ำคืนนี้ของเวสต์แฮมนะก็ยังน้อยก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับและคู่ที่4นะฮะจะเป็นยูเวนตุสเปิดบ้านพบเจอกับนาโปลีนะครับในคู่นี้ก็ทัดให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสนะคิดว่าน่าจะสามารถต้านทานจากนาโปลีในบ้านได้อย่างแน่นอนและไม่แพ้นะครับแต่ผลปรากฏที่ไหนได้นะ ยูเว่นะฮะไม่สามารถต้านทานจากนาโปลีได้นะครับก็แพ้ให้กับนาโปลีไปที่1-0นะฮะและในคู่นี้ก็ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับส่วนคู่ต่อมานะฮะจะเป็นบาร์เซโลนาเปิดบ้านพบเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับในคู่นี้ก็หวานเจี๊ยบและทำกำไรให้กับนักลงทุนเลยนะจะเป็นเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่สามารถเก็บชัยชนะในบ้านไปที่1-0นะและยังสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้อีกด้วยนะครับและในคู่นี้ก็รับทรัพย์กันไปนะฮะก็ทั้งหมด5คู่นี้นะครับที่ทัดให้ไปกับนักลงทุนก็เข้าไปทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะตายไปเพียงแค่2คู่เท่านั้นนะครับที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ ก็ต้องขอกราบโทษและกราบขออภัยกับนักลงทุนจริงๆนะและก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้นะครับอีก 3 คู่ที่ทัดคัดสรรมาให้กับนักลงทุนนะถ้าจะให้ไปที่คู่ไหนก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับก็วันนี้ก็จะมีฟุตบอลทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันนะที่จะมานำวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนนะครับก็จะเป็นฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี1คู่และก็จะเป็นแชมเปี้ยนชิพ1คู่และปิดท้ายด้วยโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะฮะก็จะมีทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะครับที่จะมานำวิเคราะห์และเป็นแนวทางให้กับนักลงทุนนะฮะว่าทัดจะให้ไปที่คู่ไหนดีนะครับที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้นะฮะคู่ที่1นะครับก็จะเป็นแอตแลนตาเปิดบ้านพบเจอกับ AS โรม่านะส่วนคู่ที่2จะเป็นลูตันทาวน์เปิดบ้านพบเจอกับมิดเดิลสโบนะครับในคู่นี้ก็น่าสนใจมากๆนะที่จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับและคู่ที่3นะคู่สุดท้ายนะก็จะเป็นวิตอเรียกิมาไรนะครับเปิดบ้านพบเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับทั้งหมด3คู่นี้ทัดยังคิดว่าน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้อย่างแน่นอนนะครับและเป็นหน้าคู่ที่สนใจมากๆและน่าจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน 100% นะครับก็ต้องมาดูว่าทัดจะให้ไปที่คู่ไหนและเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่1กันเลยนะครับจะเป็นแอตแลนตานะฮะที่อยู่อันดับ 7 ของตารางเปิดบ้านพบเจอกับ SA โรม่าที่อยู่อันดับ 4 ของตารางนะฮะก็จะมีคะแนนทั้งหมด 56 แต้มแข่งไปทั้งหมด 30 นัดชนะ 17 เสมอ 5 แพ้ไปที่ 8 นะก็ถือว่าฤดูกาลนี้ของ SA โรม่านะค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับและเปอร์เซ็นต์การชนะของพวกเขาก็อยู่ที่ 56.7 นะฮะในฤดูกาลนี้นะก็ถือว่าค่อนข้างมีเปอร์เซ็นต์การชนะมากๆเลยนะครับและเกมในบ้านและเกมเยือนของพวกเขานะเรามาดูเกมในบ้านของพวกเขากันเลยนะครับเกมในบ้านของ SA โรม่านะก็แข่งไปทั้งหมด 15 นัดสามารถเก็บชัยชนะในบ้านไปทั้งหมด 10 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไปที่ 4 นัดนะก็ยังถือว่าเกมในบ้านของพวกเขานะค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีมากๆเลยนะและเปอร์เซ็นต์การชนะของเขาก็อยู่ที่ 66.7% เลยนะก็ถือว่าเปอร์เซ็นต์การชนะในบ้านครับสูงมากๆนะส่วนเกมเยือนของพวกเขานะก็แข่งไปทั้งหมด 15 นัดสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านไปทั้งหมด 7 เสมอ 4 แพ้ไปที่ 4 นะก็ยังถือว่าเกมนอกบ้านของพวกเขาค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรเหมือนกันนะครับและอัตราการชนะของพวกเขาก็อยู่ที่ 46.7% นะก็ถือว่ามีอัตราการชนะครึ่งต่อครึ่งเลยนะก็ต้องมาดูว่าเกมเยือนของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะจากแอตแลนตาได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและ 6 นัดหลังสุดของ SA โรม่านะพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดเสมอ 3 นัดแพ้ไปที่ 1 นัดนะและอัตราการชนะของ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาก็อยู่ที่ 33.3% ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ SA โรม่านะจะสามารถเก็บชัยชนะได้มากหรือน้อยเพียงใดก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนแอตแลนตานะที่อยู่อันดับ 7 ของตารางนะก็จะมีคะแนนทั้งหมด 49 แต้มแข่งไปทั้งหมด 30 นัดชนะ 14 เสมอ 7 แพ้ไปที่ 9 นะก็ยังถือว่าฤดูกาลนี้ของแอตแลนตานะค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรและน่าจะทำงานประทับใจกับทีมมากเลยนะครับและอัตราการชนะของพวกเขานะในฤดูกาลนี้ก็จะมีทั้งหมด 46.7% นะครับที่จะสามารถคว้าชัยชนะได้นะฮะและส่วนเกมในบ้านและเกมเยือนของพวกเขานะครับเกมในบ้านของพวกเขาก็แข่งไปทั้งหมด 14 นัดด้วยกันสามารถเก็บชัยชนะในบ้านไปทั้งหมด 6 นัดเสมอ 3 แพ้ไปที่ 5 นะและอัตราการชนะของพวกเขาก็อยู่ที่ 42.9 นะก็ยังถือว่าเกมในบ้านของพวกเขานะค่อนข้างที่จะทำผลงานไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่นะครับค่อนข้างที่จะแพ้บ่อยไปหน่อยก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่าเกมในบ้านของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บ 3 แต้มและเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและส่วนเกมเยือนของพวกเขานะก็แข่งไปทั้งหมด 16 นัดนะสามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านไปทั้งหมด 8 เสมอ 4 แพ้ไปที่ 4 นัดนะก็ยังถือว่าเกมนอกบ้านของพวกเขาในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากนะครับและอยู่ที่อันดับ 3 ของตารางนะฮะเกมนอกบ้านที่พวกเขาทำมานะฮะและอัตราการชนะของการแข่งนอกบ้านนะก็อยู่ที่ 50% เลยนะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีมากๆนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ของพวกเขานะครับจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะส่วน 6 นัดหลังสุดของพวกเขานะครับก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 2 นัดนะฮะก็ยังถือว่า 6 นัดหลังสุดของพวกเขานะค่อนข้างที่จะสมดุลกันมากเลยนะครับและอัตราการชนะของ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาก็อยู่ที่ 33.3% นะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้อตาลันตาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมาเรามาดูสถิติในการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 นัดล่าสุดกันบ้างนะก็จะเป็นอตาลันตานะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดและแพ้ให้กับ AS โรม่าไป 2 นัดนะและเสมอกันที่ 1 นัดก็ยังถือว่านะ5 นัดล่าสุดของพวกเขาพบเจอกันทีไรก็ยังสูสีคู่คี่กันนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้ทั้ง2ทีมนี้นะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอตาลันตากันบ้างนะใน 10 นัดหลังสุดนะฮะพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปเพียงแค่ 3 นัดนะเสมอ 2 นัดแพ้ไปที่ 5 นัดนะฮะก็ยังถือว่า 10 นัดหลังสุดของพวกเขานะค่อนข้างที่จะทำผลงานได้แย่พอสมควรนะครับและอัตราการชนะของพวกเขาก็อยู่ที่ 30% และเรทราคาที่เปิดมาให้กับนักลงทุนที่สามารถแทงได้นะครับก็จะมีอัตราการชนะเพียงแค่ 30% เท่านั้นนะและราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ 30% นะก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะทำผลงานหรือว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนน้อยมากๆเลยนะครับก็ต้องมาดูว่าพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วน 10 นัดหลังสุดของ SA Roma นะฮะก็จัดว่าเด็ดพอสมควรนะครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 6 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไปที่ 3 นัดนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขานะจะสามารถบุกไปเก็บ 3 แต้มในบ้านจากแอตแลนตาได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนอัตราการชนะของ SA Roma นะก็จะมีทั้งหมด 60% นะครับก็ถือว่าเยอะมากๆนะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้นะว่าพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่และอัตราการชนะหรือเรทราคาที่เปิดมาให้กับนักลงทุนแทงนะครับก็มีอัตราการชนะอยู่ที่ 70% เลยนะก็ถือว่า SA โรม่านะฮะค่อนข้างที่จะทำกำไรให้กับนักลงทุนได้มากพอสมควรนะครับส่วนราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ 40% เท่านั้นนะที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาดูว่าทั้ง 2 ทีมนี้นะครับในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมาเรามาดูอีก 3 นัดที่อตาลันตาจะเจอกันบ้างนะครับอีก 3 นัดที่จะเจอก็จะเจอโตริโนสเปเชียและยูเวนตุสนะก็ต้องมาดูว่าอตาลันตานะจะรับมือที่จะพบเจอกับ 3 ทีมนี้ได้อย่างไรก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนอีก 3 นัดของ SA โรม่าที่จะเจอนะก็จะเจอศึกหนักพอสมควรนะครับก็จะเจอ AC มิลานมอนซ่าและอินเตอร์มิลานนะอีก 3 นัดข้างหน้านะก็ต้องมาดูว่าพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของอตาลันตากันบ้างนะฮะใช้ฮอลลุนปาต้าและคูไมเนอร์นะเป็น 3 แนวหน้าที่จะล่าตะข่ายให้กับอตาลันตานะและผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลาง 4 จะใช้เมเล่เอดิสันเดรูนและซัปปาคอสตานะฮะเป็น 4 ตัวกองกลางที่จะขับเคลื่อนเกมนะครับและผู้เล่นกองหลังก็จะใช้กองหลัง 3 นะฮะก็จะใช้สกูนี่เจมซิสและราฟาเอลโทรอยนะฮะเป็น 3 ตัวแนวรับของอตาลันตานะครับส่วนผู้รักษาประตูก็จะใช้มัสโซนะฮะเป็นผู้รักษาประตูเฝ้าเสาให้กับอตาลันตานะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของพวกเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นของพวกเขาก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-4-1-2 ที่จะลงไปฟาดแข่งกับ SA โรม่าในค่ำคืนนี้นะฮะส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของ SA โรม่านะก็จะใช้อาบราฮัม ดิบาล่า เปลิกินี่นะฮะเป็น 3 แนวหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับ SA โรม่าในค่ำคืนนี้นะฮะก็ต้องมาดูว่า 3 กองหน้าของพวกเขาจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้มากหรือน้อยเพียงใดก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลาง 4 นะฮะและกองหลังก็จะใช้กองหลัง 3 นะครับก็ต้องมาดูว่า 11 ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้มากหรือน้อยเพียงใดก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะและระบบแผนการเล่นของพวกเขาก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-4-1-2 นะครับที่จะลงไปฟาดแข้งกับอตาลันตาในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้ง 2 ทีมนี้ในค่ำคืนนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและต่อมาเรามาดูแฮนดี้แคปหรือว่าเรทราคาคู่นี้กันบ้างนะและเรทราคาในคู่นี้นะฮะก็จะเป็นอตาลันตาที่ต่อให้กับ SA โรม่าที่ราคาปปราคาสูงต่ำนะฮะจากเดิมอยู่ที่ 2.5 ตอนนี้ลดลงมาอยู่ที่ 2.25 หรือ 2 ลูกควบครึ่งนิดๆนะครับถ้ายังมองว่าเรทราคาสูงในคู่นี้นะยังน่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับทั้ง 2 ทีมนี้เจอกันนี่มี 3 ลูกอย่างแน่นอนนะทัดยังมองว่าสกอร์สูงมาแน่นะฮะส่วนเรทราคานะครับที่เป็นอตาลันตาต่อให้กับ AS โรม่านะทัดยังมองว่า AS โรม่านะฮะน่าจะราคาดีกว่าอตาลันตาอย่างแน่นอนนะครับจากทัดวิเคราะห์มานะทัดยังมองว่า AS โรม่านะครับน่าจะสามารถมาบุกเก็บชัยชนะนอกบ้านและเก็บ 3 แต้มจากอตาลันตาใน นอกบ้านได้อย่างแน่นอน 100% นะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่าง AS โรม่านะคิดว่าทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน 100% นะครับและในคู่นี้ทัดขอฟันธงนะฮะว่า AS โรม่าในค่ำคืนนี้สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน 100% นะครับส่วนนักลงทุนคนไหนนะที่เห็นต่างจากทัดบรมโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะครับหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะและต่อมาเรามาเริ่มวิเคราะห์ในคู่ที่ 2 ของรายการในค่ำคืนนี้กันเลยนะครับก็จะเป็นลูตันทาวน์นะที่อยู่อันดับ 3 ของตารางนะเปิดบ้านพบเจอกับมิดเดิลสโบที่อยู่อันดับ 4 ของตารางนะครับก็จะมีคะแนนทั้งหมด 74 แต้มแข่งไปทั้งหมด 43 นัดชนะ22เสมอ 8 แพ้ไปที่ 13 ส่วนลูตันทาวน์นะที่อยู่อันดับ 3 ของตารางก็จะมีคะแนนทั้งหมด 75 แต้มแข่งไปทั้งหมด 43 นัดชนะ 20 เสมอ 15 แพ้ไปที่ 8 นะฮะก็ต้องมาดูว่าทั้ง 2 ทีมนี้นะครับในค่ำคืนนี้นะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้นะฮะและแต้มของพวกเขานะมีการจี้กันเพียงแค่1แต้มเท่านั้นก็ต้องมาดูว่าพวกเขานะใครจะเป็นสามารถเก็บชัยชนะและขยับอันดับกันได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันในค่ำคืนนี้นะครับส่วนสถิติในการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีมนะก็จะเคยพบเจอกันมาทั้งหมด 7 นัดด้วยกันนะก็จะเป็นมิดเดิลสโบนะที่สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัดด้วยกันและลูตันทาวน์นะเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดและอีกที่เหลือก็เสมอกันไปที่ 2 นัดนะก็ยังถือว่า 7 นัดล่าสุดของพวกเขานะพบเจอกันทีไรก็ยังสูสีคู่คี่กันนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขาทั้ง 2 ทีมนี้นะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะนะครับส่วนแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนนะทีมต่อก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 4 นัดนะเสมอ 1 นัดและพลาดไปทั้งหมด 2 นัดเท่านั้นนะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ส่วนราคาสูงต่ำนะฮะเต็มเวลานะครับก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 4 นัดนะฮะและพลาดไปทั้งหมด 3 นัดนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้นะราคาสกอร์สูงจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วน 5 นัดล่าสุดในลีกของลูตันทาวน์นะเรามาดูความพร้อมของพวกเขากันเลยนะครับและใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 3 นัดเสมอ 2 นัดนะก็ยังถือว่าลูตันทาวน์ใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขานะฟอร์มของพวกเขาร้อนแรงมากเลยนะครับและยังไม่แพ้ใครมานะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนของลูตันทาวน์ก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 3 นัดเสมอ 1 นัดและพลาดไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับและส่วนราคาสูงต่ำนะของลูตันทาวน์นะก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นพลาดไปทั้งหมด 4 นัดนะครับในเรทราคาสูงของพวกเขานะก็ค่อนข้างว่าราคาสูงของพวกเขานะไม่ค่อยทำกำไรและไม่ค่อยทำสตังค์ให้กับนักลงทุนเลยนะครับก็ต้องมาดูว่าราคาสูงต่ำของเขาในค่ำคืนนี้นะจะสามารถใส่สกอร์และ ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะครับส่วน 5 นัดล่าสุดในลีกของมิดเดิลสโบนะฮะใน 5 นัดล่าสุดของพวกเขาก็จัดว่าเด็ดนะฮะในช่วงหลังๆนะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 2 นัดติด และเสมอ 1 นัดนะเสมอกับบริตันซิตี้ไปที่2-2 นะครับและอีก 2 นัดของพวกเขาก็แพ้ให้กับเบอร์ลี่ไปที่2-1 และแพ้ให้กับฮันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปที่4-2 นะและในค่ำคืนนี้มิดเดิลสโบนะก็ยังเป็นหน้าที่จับตามองว่าจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะและเก็บ 3 แต้มนอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนเรทราคาหรือว่าแฮนดิแคปทำกำไรให้กับนักลงทุนของมิดเดิลสโบนะก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 2 นัดนะครับพลาดไปทั้งหมด 3 นัดนะฮะที่ยังไม่สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์ว่ามิดเดิลสโบในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนราคาสูงต่ำของพวกเขานะก็สามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนไปทั้งหมด 5 นัดเต็มนะก็ถือว่าราคาสูงต่ำของมิดเดิลสโบนะค่อนข้างที่จะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับและเปอร์เซ็นต์การทำกำไรของราคาสูงต่ำของพวกเขานะก็ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับและในค่ำคืนนี้ทัดยังมองว่ามิดเดิลสโบนะฮะพบเจอกับลูตันทาวน์นะทัดยังมองว่าในคู่นี้น่าจะสกอร์สูงอย่างแน่นอน 100% นะครับแต่เราก็ต้องมาดูว่าเรทราคาที่เว็บนะฮะให้ต่อราคาสูงเป็นเท่าไหร่นะเราก็ต้องมาดูกันก่อนนะครับและต่อมานะฮะเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับก็จะใช้อาเดบาโยและมอริตนะฮะเป็น 2 กองหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับลูตันทาวน์ในค่ำคืนนี้นะครับส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลาง 5 นะฮะและกองหลังก็จะใช้กองหลัง 3 นะครับก็ต้องมาดูว่า 11 ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะฮะ พวกเขานะจะสามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของลูตันทาวน์นะก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้และระบบแผนการเล่นของพวกเขาก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-5-2 ที่จะลงไปฟาดแข่งกับมิดเดิลสโบในค่ำคืนนี้นะครับส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของมิดเดิลสโบนะก็จะใช้คาเมรอนอาเซอร์นะฮะเป็นหน้าเป้าที่จะราดตะข่ายให้กับมิดเดิลสโบในค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องมาดูว่ากองหน้าของพวกเขานะจะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนผู้เล่นกองกลางของพวกเขานะก็จะใช้กองกลางทั้งหมด 5 ตัวนะครับและกองหลัง 4 ตัวนะที่จะเป็น 11 ตัวจริงนะครับที่จะลงไปฟาดแข้งกับลูตันทาวน์ในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่า 11 ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้นะจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากลูตันทาวน์นอกบ้านได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและผู้เล่นบาดเจ็บหลักๆของพวกเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะครับและระบบแผนการเล่นของพวกเขาก็จะใช้แผนระบบการเล่น 4-2-3-1 นะที่จะลงไปฟาดแข้งกับลูตันทาวน์ในค่ำคืนนี้ ก็ต้องมาดูว่าทั้ง 2 ทีมนี้ในค่ำคืนนี้ ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับ และต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะ ก็จะเป็นลูตันทาวน์นะที่ต่อให้กับมิดเดิลสโบที่ราคาปปนะฮะราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.5 หรือ 2 ลูกครึ่งนะครับ และเรทราคาในคู่นี้นะยังไม่ขยับหรือว่าลงเลยนะก็ถือว่าราคาคงที่มากนะครับ ในเรทราคาสูงต่ำนะก็ต้องมาดูว่าสูงต่ำในค่ำคืนนี้นะฮะจะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันครับ ส่วนแฮนดิแคปที่ลูตันทาวน์ต่อให้กับมิดเดิลสโบนะทัดยังมองว่ามิดเดิลสโบนะฮะน่าจะดูดีกว่าลูตันทาวน์อย่างแน่นอนนะครับทัดยังมองว่ามิดเดิลสโบน่าจะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะและเก็บ 3 แต้มและทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน 100% นะจากที่ทัดมาดูเรทราคาแล้วนะทัดยังมองว่ามิดเดิลสโบนะสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน 100% นะครับและในคู่นี้ทัดขอเชียร์ไปที่ ทีมเยือนอย่างมิดเดิลสโบนะฮะในคู่ที่ 2 ของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนคู่ที่ 3 นะครับจะเป็นฟุตบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะจะเป็นวิตอเรียกิมาไรนะเปิดบ้านพบเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนนะที่อยู่อันดับ 4 ของตารางนะครับก็จะมีคะแนนทั้งหมด 58 แต้มแข่งไปทั้งหมด 28 นัดชนะ 18 เสมอ 4 แพ้ไปที่ 6 นะฮะก็ยังถือว่าฤดูกาลนี้ของพวกเขานะครับค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีพอสมควรนะส่วนอัตราการชนะของพวกเขาในฤดูกาลนี้นะครับก็จะมีเปอร์เซ็นต์การชนะทั้งหมด 64.3% นะที่สามารถ เก็บชัยชนะได้นะส่วนเกมในบ้านและเกมเยือนของพวกเขานะเกมในบ้านของพวกเขาก็แข่งไปทั้งหมด 14 นัดนะครับสามารถเก็บชัยชนะในบ้านไปทั้งหมด 11 นัดนะฮะและเสมอ 1 นัดแพ้ไปที่ 2 นัดก็ยังถือว่าเกมในบ้านของพวกเขานะค่อนข้างที่จะแพ้ยากมากๆนะครับและอัตราการชนะในบ้านของพวกเขาก็จะมีค่อนข้างสูงมากพอสมควรนะฮะก็จะมีทั้งหมด 78.6% นะที่สามารถเก็บชัยชนะในบ้านได้ส่วนเกมเยือนของพวกเขานะแข่งไปทั้งหมด 14 สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 7 เสมอ 3 แพ้ไปที่ 4 นะก็ถือว่าเกมเยือนของพวกเขาก็สามารถทำผลงานได้ดีพอสมควรนะฮะและเกมเยือนของพวกเขาก็ที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้นะก็จะมีอัตราการชนะทั้งหมด 50% นะก็ถือว่าเด็ดพอสมควรนะครับในเกมเยือนของพวกเขาและ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 เสมอ 2 และยังไม่แพ้ใครมานะครับใน 6 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าเด็ดพอสมควรนะและอัตราการชนะใน 6 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ขึ้นอยู่ที่ 66.7% เลยนะก็ถือว่าค่อนข้างมากพอสมควรนะครับส่วนวิกตอเรียนะที่อยู่อันดับ 7 ของตารางนะก็จะมีคะแนนทั้งหมด 41 แต้มแข่งไปทั้งหมด 28 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ไปที่ 11 นะฮะก็ยังถือว่า วิกตอเรียในฤดูกาลนี้นะก็ทำผลงานได้ตามมาตรฐานนะและอัตราการชนะของพวกเขาในฤดูกาลนี้ก็จะมีทั้งหมด 42.9% นะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะสามารถเก็บชัยชนะได้มากพอสมควรนะส่วนเกมในบ้านและเกมเยือนของพวกเขาเกมในบ้านของพวกเขานะก็แข่งไปทั้งหมด 14 นัดสามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 8 เสมอ 3 แพ้ไปที่ 3 นะก็ถือว่าเกมในบ้านของพวกเขาค่อนข้างทำผลงานได้ดีพอสมควรนะครับและอัตราการชนะในบ้านของพวกเขาก็จะมีทั้งหมด 57.1% เลยนะก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับส่วนเกมเยือนของพวกเขาก็แข่งไปทั้งหมด 14 สามารถเก็บชัยชนะนอกบ้านไปทั้งหมด 4 เสมอ 2 แพ้ไปที่ 8 นะก็ถือว่าเกมเยือนของวิกตอเรียกิมาไลนะค่อนข้างแย่พอสมควรนะและเปอร์เซ็นต์การเก็บชัยชนะนอกบ้านของพวกเขามีน้อยมากเลยนะมีเพียงแค่ 28.6% นะก็ต้องมาดูว่าพวกเขานะจะสามารถเก็บชัยชนะในค่ำคืนนี้ได้หรือไม่และ 6 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าแย่พอสมควรนะฮะก็สามารถเก็บชัยชนะไปเพียงแค่ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ไปทั้งหมด 4 นัดนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้พวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะฮะส่วนอัตราการชนะทั้งหมด 6 นัดหลังสุดของพวกเขานะก็มีเพียงแค่ 16.7% เท่านั้นนะครับก็ต้องมาดูว่าพวกเขาทั้ง 2 ทีมนี้ในค่ำคืนนี้นะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมาเรามาดูสถิติหรือการพบเจอกันของทั้ง 2 ทีมใน 10 นัดหลังสุดนะฮะก็จะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนนะที่จะสามารถเก็บชัยชนะจากวิกตอเรียกิมาไลไปทั้งหมด 8 นัดด้วยกันนะแล้วก็แพ้ให้กับ วิกตอเรียกิมาไลไปเพียงแค่ 1 นัดและเสมอ 1 นัดนะและจากสถิติในการพบเจอกันนะครับทัดยังมองว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะดูดีกว่าวิกตอเรียกิมาไลอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องมาลุ้นว่าทั้ง 2 ทีมนี้ในค่ำคืนนี้นะใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนผลการแข่งขันที่ผ่านมาของวิกตอเรียกิมาไลนะ 10 นัดหลังสุดนะพวกเขาก็สามารถเก็บชัยชนะไปทั้งหมด 4 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ไปที่ 4 นัดนะก็ถือว่าอัตราการชนะของพวกเขาใน 10 นัดหลังสุดนะก็อยู่ที่ 40% เท่านั้นนะครับส่วนเรทราคาที่เปิดให้กับนักลงทุนแทงนะก็จะมีอัตราการชนะเพียงแค่ 40 นะราคาสูงต่ำก็อยู่ที่ 50% นะก็ถือว่าราคาสูงต่ำยังพอทำกำไรให้กับนักลงทุนได้นะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้วิกตอเรียกิมาไลจะมีลูกไม้ลูกเด็ดอะไรที่จะสามารถเก็บชัยชนะในบ้านได้นะครับและส่วน 10 นัดหลังสุดของสปอร์ติ้งลิสบอนนะ10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ถือว่าแย่พอสมควรนะครับใน 10 นัดหลังสุดของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะเสมอมากกว่าชนะนะก็เก็บชัยชนะไปเพียงแค่ 4 นัดนะฮะเสมอไป 5 และแพ้ไปเพียงแค่ 1 นัดเท่านั้นนะก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้สปอร์ติ้งลิสบอนนะจะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากวิกตอเรียกิมาไลได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและอัตราการชนะของสปอร์ติ้งลิสบอนนะก็จะอยู่ทั้งหมด 40% และเรทราคา ที่ต่อให้กับนักลงทุนนะที่สามารถแทงได้ก็จะมีเรทราคาที่ทำกำไรให้กับนักลงทุนได้ไปทั้งหมด 40% นะราคาสูงต่ำอยู่เพียงแค่ 20% เท่านั้นนะราคาสูงต่ำของสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างน่าเป็นห่วงนะครับก็ต้องมาดูว่าในค่ำคืนนี้สปอร์ติ้งลิสบอนจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องลุ้นเชียร์กันนะส่วนอีก 3 นัดที่พวกเขาจะเจอนะครับของวิกตอเรียกิมาไลนะก็จะเจอมาริติโมวิเซล่าและริโออาฟนะอีก 3 นัดหน้าที่พวกเขาจะต้องเจอก็ต้องมารับมือว่าพวกเขาจะสามารถไปบุกเก็บชัยชนะของพวกเขาได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับส่วนอีก 3 นัดของสปอร์ติ้งลิสบอนนะที่จะพบเจอก็จะเจอกับฟามาริคาลปากอสเดอเพอร์ไลล่าและมาติลิโมนะครับอีก 3 นัดหน้าที่พวกเขาจะเจอก็ต้องมาดูว่าพวกเขาจะมีความพร้อมและสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับและต่อมาเรามาดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของทั้ง2ทีมกันบ้างนะก็จะเริ่มที่วิกตอเรียกิมาไลกันเลยนะครับว่าจะใช้ใครเล่นบ้างนะในค่ำคืนนี้นะครับจะใช้โจต้าซินวานะซาฟารีและ จอห์นสตันนะเป็น 3 ตัวกองหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับวิกตอเรียในค่ำคืนนี้นะครับส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลาง 4 กองหลัง 3 นะก็ต้องมาดูว่า 11 ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถใส่สกอร์ให้กับทีมได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของพวกเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะฮะและถูกโทษแบน 2 ตัวนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นในค่ำคืนนี้ได้ต้องมาดูว่า 11 ตัวจริงของพวกเขาจะสามารถใส่สกอร์และเก็บ 3 แต้มในบ้านตัวเองได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนระบบแผนการเล่นก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-4-3 นะที่จะลงไปฟาดแข่งกับสปอร์ติ้งลิสบอนในค่ำคืนนี้นะก็ต้องมาดูว่าพวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงเล่นในค่ำคืนนี้ของสปอร์ติ้งลิสบอนนะก็จะใช้เอ็ดเวิร์ดยูเซฟและโปเต้นะฮะเป็น 3 แนวหน้าที่จะลาดตะข่ายให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะส่วนผู้เล่นกองกลางก็จะใช้กองกลาง 4 กองหลัง 3 และผู้รักษาประตูก็จะใช้อาดัมนะครับเป็น 11 ตัวจริงของพวกเขานะที่จะลงเล่นในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่า 11 ตัวจริงของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะจากวิกตอเรียกิมาไลได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นเชียร์นะส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของพวกเขาก็จะมีทั้งหมด4ตัวนะครับที่ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะก็ต้องมาดูว่าพวกเขาในค่ำคืนนี้จะมีความพร้อมเท่าไหร่ที่จะสามารถบุกไปเก็บชัยชนะและเก็บ3แต้มนอกบ้านได้ส่วนระบบแผนการเล่นของพวกเขาก็จะใช้แผนระบบการเล่น 3-4-3 นะที่จะลงไปฟาดแข้งกับวิกตอเรียกิมาไลในค่ำคืนนี้ก็ต้องมาดูว่าทั้ง2ทีมนี้ใครจะเป็นผู้สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันครับและต่อมาเรามาดูเรทราคาในคู่นี้กันบ้างนะก็จะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนที่ต่อให้กับวิกตอเรียกิมาไลที่ 1 ลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.75 หรือ 2 ลูกครึ่งควบ 3 นะฮะจากเดิมราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2.2 ลูกเท่านั้นนะฮะก็ดูแปลกๆนะครับว่าเรทราคาสูงต่ำของพวกเขาในค่ำคืนนี้จะออกมาที่สกอร์สูงหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นเชียร์กันนะครับส่วนแฮนดิแคปที่ต่อให้กับวิกตอเรียกิมาไลนะทัดยังมองว่าทีมเยือนนะฮะน่าจะดูดีกว่าวิกตอเรียกิมาไลอย่างแน่นอนนะครับดูจากน้ำที่ต่อให้นะฮะเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมอยู่ที่ 0.95 นะตอนนี้เพิ่มมาอยู่ที่ 1.03 นะทัดยังมองว่าสปอร์ตลิสบอนในค่ำคืนนี้นะฮะน่าจะสามารถบุกมาเก็บ 3 แต้มและเก็บชัยชนะจากวิกตอเรียกิมาไลได้อย่างแน่นอน 100% นะครับและในคู่นี้ทัดขอฟันธงให้ไปที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของรายการในค่ำคืนนี้ ส่วนนักลงทุนคนไหนนะครับที่คิดเห็นต่างจากทัดบอลล้มโต๊ะก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันในหน้าช่อง YouTube นี้ได้เลยนะฮะหรือจะขัดจะสวนทัดก็ไม่ว่าจริงๆนะครับก็จบกันไปแล้วนะทั้งหมด 3 คู่ด้วยกันนะที่ทัดให้ไปนะครับก็จะมาทบทวนกันอีก 1 ครั้งนะว่าทัดให้ไปที่คู่ไหนกันบ้าง ในคู่ที่1นะจะเป็นแอตแลนตาเปิดบ้านพบเจอกับ SA โรม่านะในคู่นี้ทัดก็ให้ไปทีมเยือนอย่าง SA โรม่านะครับคิดว่าสามารถทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน 100% นะฮะส่วนคู่ที่ 2 จะเป็นลูตันทาวน์เปิดบ้านพบเจอกับมิดเดิลสโบในคู่นี้ทัดก็ให้ไปที่ทีมเยือนอย่างมิดเดิลสโบนะฮะและคู่ที่ 3 จะเป็นวิกตอเรียกิมาไลนะเปิดบ้านพบเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนในคู่นี้ทัดก็คิดว่าสปอร์ติ้งลิสบอนนะน่าจะสามารถบุกมาเก็บชัยชนะ และทำกำไรให้กับนักลงทุนได้แน่นอน 100% นะฮะและในคู่นี้นะทั้งหมด 3 คู่นี้นะครับคู่ไหนที่ทัดวิเคราะห์ถูกใจก็สามารถตามทัดบอลล้มโต๊ะได้นะและคู่ไหนที่ยังไม่ถูกใจนะก็สามารถขัดสวนทัดบอลล้มโต๊ะได้เลยนะครับและนักลงทุนคนไหนหรือคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปทัดบอลล้มโต๊ะในค่ำคืนนี้ คิดว่ามีประโยชน์และนำไปต่อยอดได้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทัดบอลล้มโต๊ะได้ทำคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้ทัดก็ตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ